ฮัลโหลพอสออยากกินต้องได้กินกับบัตรเครดิตโลตัสฉันพาผู้มากินโอมากาเสะฉลองวาเลนไทน์ล่วงหน้า ด้วยคอร์สวาบิ 17 คำในงบ2ใบเทาที่ W Omakase ย่านเลียบด่วนรามอินทราข้างในหรูหราสุดๆจ้า ตกแต่งธีม Dior จานชามยังเป็น Dior เลยอะไอ้เต้าน่ารัก พาฉันไปนั่งที่โต๊ะเราเริ่มเลย welcome drink เปิดต่อมรับรสสุดๆต่อด้วย appetizer เสิร์ฟแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กในเซ็ตเขามีไข่ตุ๋นปลาฮามาจิแล้วก็มูสตักปลา ต่อไป main course ก็เข้ามาค่ะ ปั้นกันสดๆ มาแล้วชูโทโร่ฉ่ำมากอ้าม
すごー。
ตามด้วยปลาดิบอีกหลายคำ moment หวานๆสร้างได้ที่นี่เลยจ้า อุ้ยน่ารักอ่ะ บอกแล้วทุกคำฉ่ำมาก นี่โอโทโร่มี black truffle จากอิตาลี on top ด้วยอร่อยเลิศตามมาด้วยซุปร้อนๆล้างปากกันหน่อย เป็นซุปคอลลาเจนปลา หอม นัวละมุน อุ๊ยป้อนด้วยเขินนะ สดชื่นจัง ปิดท้ายด้วยของหวานคัสตาร์ดชีสไอศครีมเชอร์เบตเปรี้ยวหวานโดนๆจบคอร์สอย่างจึ้งจ้า สายเปย์อย่างดิฉันรูดจ่ายด้วยบัตรเครดิตโลตัสสิคะ จองคอร์สวาบิหรือคอร์สซาบิรับ welcome drink 1แก้วมูลค่า 200 บาท จองคอร์ส Seasonal รับอูนิ1 portion top กับเมนูใดก็ได้มูลค่าสูงสุด 1,000 บาท ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะเธอ กดติดตาม Lotus Money Plus ไว้ได้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ